สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ขวามือก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT สามยอดนะครับเป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะฮะแล้วก็ซ้ายมือก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับก็สำหรับถนนเจริญกรุงก็เป็นถนนที่ตัดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เป็นถนนชุดแรกของไทยเลยนะฮะ ก็ถนนชุดแรกของไทยก็ประกอบไปด้วยถนนเจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนครนะครับ ตัดในสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจาก MRT สามยอดไปที่วัดสุทัศน์นะครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะฮะ ตรงนี้ก็คือดิโอสยามนะครับทุกคนถ้าไปทางซ้ายก็คือถนนบูรพานะครับ ขวามือนะฮะก็คือถนน อุณาควันนะ แถวนี้มีร้านขายอาวุธด้วยนะครับร้านขายอาวุธเยอะนะฮะแถวนี้ ซ้ายขวาตลอดแนวร้านขายอาวุธทั้งนั้นเลยนะครับ อาวุธที่เอาไว้สำหรับป้องกันตัวนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตอกหน้าวังนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับ เขาบอกให้เดินตรงอย่างเดียวนะฮะก็จะถึงวัดสุทัศน์นะครับ ตรงนี้คือคลองหลอดวัดลาดบพิตรนะฮะทุกคน ให้เราเดินตรงอย่างเดียวเลยนะครับเดินเลียบกับสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ เช้าๆแบบนี้ก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับทุกคน ก็เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดสุทัศน์แล้วนะครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดนะฮะทุกคน ชื่อว่าสวนลมมณีนาถนะครับ ตรงนี้มีการก่อสร้างนะครับน้ำนองนะฮะต้องเดินระมัดระวังให้ดีนะฮะทุกคน นี่นะครับวัดสุทัศน์นะฮะ วัดประจำรัชกาลที่แปดนะครับ เสาชิงช้าก็น่าจะอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับทุกคน แยกข้างหน้านะฮะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งด้วยนะครับ ที่นั่งให้พักผ่อนนะฮะ เดินมาเหนื่อยๆก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับวัดสุทัศน์นะฮะสวยมากๆเลยนะทุกคน ผมว่าตรงนี้ร่มรื่นดีนะฮะ ก็มีคนมานั่งพักนะครับ นั่งพักใต้ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมพาเพื่อนๆเดินเลียบกำแพงวัดสุทัศน์ดีกว่านะฮะ จะได้ข้ามถนนง่ายหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมต้องข้ามถนนไปเสาชิงช้านะครับ ข้างหน้าก็เป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นที่ทำงานของท่านผู้ว่ากทมนะฮะ นี่นะครับเราเจอเสาชิงช้าแล้วนะครับทุกคน ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดสุทัศน์เลยนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะข้ามถนนไปฝั่งของเสาชิงช้าแล้วนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปด้วยภาพเสาชิงช้านะครับ สวัสดีครับ